ตำพริกลูกหม่อนนะ
ได้ทำเลยครับเลย
เออเดี๋ยวที่ตำก่อนเดี๋ยวค่อยล้างหม้อ
กลับมาบ้านทีก็ทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวให้แม่กินกลางวันนี่ก็ทำไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้ก็ทำใหม่ ต้มปลาครับผม ต้มปลา แล้วก็ ใบมะกรูดลงไป พริก สดๆ ใส่
ใส่
เดี๋ยวดูว่า ทำมาแล้วจะเป็นยังไง
เอามะนาวไปแบ่งบ้านพวกฉันก็หน่อยได้ไหม
ใส่ลงไป
อะไรก็
ต้มบ้านๆเลยนะครับ
มะนาวหลายแบ่งมากินแบ่งคนละ
เนอะ
แบ่งมะนาวไปพวกเวนนั่นกิน
มะนาวไหน มาจากไหน
ฉันสั่งเข้ามาให้
แบ่งตรงไหนล่ะ
แบ่งไอ้พวกนาแวว
มีเพียงแค่ตัว
เอาไปตำส้ม ที่นี่จะเริ่มซื้อคนอย่างพวกคน
ที่ไหนก่อน
เอาเกลือใส่
ที่พ้นเลย
เกลือไหม
แล้วฉันที่ซื้อก็แบบที่ฉันซื้อ
เกลือไอโอดีน
ก็มะนาวผิวมันเสีย
ใส่
เอาน้ำมะนาวเนี่ย
หยุดไปก่อนก็ได้ หยุดไว้ หยุดเลย เฮ้ยมึงถ่ายอย่างวะเนี่ย ถ่ายแล้ว หยุดยัง โอ้ยยังไม่หยุดดิกู ใส่มะขามเปียกเข้าไป เปิดปลาแล้วมั้ย
ใช้มะนาวใช้มะขาม
ผสมกัน ให้ผสมกันเลย นะ อืม
ใส่แล้ว
อืมใส่ไหมต้องใส่ป่ะ
นะไม่ต้องใส่แล้วครับพริกป่าไม่ต้องใส่ไม่ใช่ต้มยำ
อ๋อใส่แบบเปล่าๆนะเนี่ย
มะเขือเทศใส่อยู่ จะตำอันนี้พอกินไหมล่ะ ก่อไฟ พริกไฟ
ล่างก่อน อืม อะไร
ต้องใส่พริกไฟไหม
แต่วันนี้พาแค่ขนมครก
อืม ก่อไฟผิง
แค่ขนมครกผิงหนาวโอ้โหบรรยากาศ สุดยอดแล้ว
เอากะทิกล่องมาใส่เอาเนาะ
นะได้อ่า
ใส่กะทิกล่องเนาะ
ถ้าจะให้ดีต้องใส่กะทิมะพร้าว
เทียมเผาไหนละพริก
เดี๋ยวนายผ่าแต่หาไม่ให้นายก็พอ
เห็นเอเล็กไฟไหม
แถวไหนรู้นะครับ
ไม่คิดเนี่ย
ดูกล่องสิ
ไม่ใช่ครับมันเป็นสีเขียวๆนะครับ สงสัยมันอยู่แถวนู้นนะครับคุณนายครับ
อ่าใส่นี่ก่อน เป็นไงเห็นชัดปะ
ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ไม่ได้เปิดไฟ
ไม่เป็นไร
สับเนี่ย
อืม
ต่ำพริกเลย
พี่เราอยู่ไหนเนี่ย
ทัพพีตักข้าวอยู่ที่นี่ บรรเลงแล้ว
ส่องไปทั่วเลยนะมึงเนี่ย
ต้มน้ำ
นะ
ต้มน้ำ
อ่ะพริกแกงหน่อย
ปลานะครับ
อ่ะ ฮะชิมก่อน อร่อยใช้ได้ พอกินได้ โอเค เดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่ ต่อ